ข่าวดี พบกัน หนึ่ง ตุลาคมของทุกๆปี ร้านคาเฟ่บนยอดภูกระดึงที่คุณต้องไปพิชิตครั้งหนึ่งในชีวิต เด็กภูคาเฟ่กับเมนูอาทิเช่น กาแฟสดขนมปังปิ้งครัวซองบราวนี่ หมูกระทะชาบูพิเศษสามารถสั่งแยกเป็นคอนโดได้อีกด้วย เมนูอาหารเช้ามีไข่กระทะปาท่องโก๋ พร้อมโจ๊กและน้ำเต้าหู้ เมนูอาหารตามสั่งข้าวผัดกระเพราหมูสุกี้ราดหน้าหมูกรอบ เตรียมร่างกายให้พร้อมกันนะคะ แล้วพบกัน ร้านอยู่ล็อกห้าร้านสุดท้ายขวามือ ศูนย์วังกวางอุทยานแห่งชาติภูกระดึง ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง แปด หก เก้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ